ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจเจหลินเองนะคะ วันนี้ก็มาไขข้อข้องใจนะคะคำว่า Leo ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ แปลว่าเสือดาวหรือสิงโตกันแน่นะคะ เพราะว่ามีน้องเนี่ยที่เรียนกับจ๋านะคะ มาถามว่าพี่พี่พี่ Leo เนี่ยแปลว่าเสือดาวใช่หรือเปล่าอ่ะเพราะว่าเบียร์ยี่ห้อหนึ่งในประเทศไทยนะคะ เป็นรูปเสือดาวเนาะ แต่ทีนี้ค่ะในคลิปนี้นะคะจ๋าจะขอบอกเลยค่ะว่าคำว่า Leo เนี่ยไม่ได้แปลว่าเสือดาวนะจ๊ะ แต่ Leo เนี่ยแปลว่าสิงโตหรือแปลว่าสิงห์นั่นเองค่ะ ในราศีนะคะที่บอกว่าราศีสิงห์เนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า Leo เนี่ยแหละค่ะ เพราะ Leo เนี่ยคือสิงโตหรือสิงห์ที่เป็นเจ้าป่านั่นเองค่ะ และทีนี้ค่ะน้องบอกว่าและเสือดาวเนี่ยเรียกว่า Leopard ใช่หรือเปล่านะคะ ไม่ได้ออกเสียงว่า Leopard นะจ๊ะ เสือดาวเนี่ยออกเสียงว่า Leopard Leopard อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้ไปแล้วนะ Leo แปลว่าสิงโตหรือสิงห์นั่นเองนะจ๊ะ ส่วนคำว่าเสือดาวเนี่ยออกเสียงว่า Leopard Leopard นะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เจเจหลินก็เอาเกร็ดความรู้มาฝากเท่านี้แหละ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษภาษาจีนหรืออะไร เดี๋ยวเอามาฝากอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ทั้งในเพจ Facebook และก็ใน YouTube เลยจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย